อ่ะไม่ต้องนับเหรอ
นี่
<laughs> เหมือนตัวดีเลย
อันใหญ่ แต่มันมีขีดเส้น ด้านในไงมันก็เลยเหมือนได้ ไม่ฟู
โอ้
มามาเป็นคนจริงนะ
อืม
วี อีโค เฮอีโค มาอีโค มาลองนับดูสิ
ตอนแรกหนูจะตอบอะไรครับ
วีพัดวีพัดวี
เออ นี่ไงก็นับสิ
One two three four five six seven eight nine
อืมได้คำตอบยังครับ
อัน nine เลขเก้าไง
ทำไมไม่เหมือนเลขเก้าอ่ะลูก
นี่
อ่ะก็ได้พอได้อยู่ โอเค นับอันต่อไป
อย่าเพิ่งเช็คอย่าเพิ่งเช็ค
เอออย่าเพิ่งเช็คกัน
สี่ seven อ่ะ seven
อือหือ ลองเขียนแปลกๆอะลูก
ทำไม
นับลงมา เออ นั่นแหละ อ่ะ ได้อยู่
อย่าเพิ่งเช็ค One two three four five six seven eight nine ten อ่ะ ten
ไม่ใช่ช่องนี้ช่องนี้ เดี๋ยวค่อยลบก็ได้ลูก
มามาก็มามา
อืม
เดี๋ยวค่อยลบเหรอ
อืม โอเค
อ่ะมามาลบ one two three four five six
ข้างบนลงมาแล้ววงกลม เอออย่างนั้นแหละ เก่งมาก
One two three four five six seven eight nine
เฮ้ย ไฟตกใช่ปะ นี่นายเขียนอย่างนี้
One two three four five six seven eight nine
โอเค เก่งมาก
อย่าเพิ่งดู
โอเค โอเค
อย่าเพิ่งเช็ค
จ้ะ